สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็โอ้ยพายุเข้าอย่างแรงเลยพี่น้องนะคะ ถึงบอกว่าพายุโอ้โห ฝนไม่ตกนะคะครึ้มครึ้มนะคะ แต่ว่าพายุเข้าพี่น้อง น่ากลัวมากเลย ก็อาทิตย์หน้าก็อากาศดีแล้วค่ะ เห็นพยากรณ์มันบอกนะคะ แต่วันนี้โอ้โหพายุ ลมแรงมากพี่น้องนะคะ นี่ไง เพราะว่าเขาต้องพัดอะไรเกสรดอกไม้ร่วงนะคะ พี่น้อง คนหนึ่งถึงป่วยเป็นโรคภูมิแพ้เยอะนะคะ ป้าเนี่ยโอ้โหเป็นเดือน 2 เดือนแล้วพี่น้อง หายยากด้วย พอหายมาปั๊บก็เป็นอีกอะ หยุดกินยาแค่วันหนึ่ง 2 วันไม่ได้เลย ต้องกินทุกวันค่ะ ยาแก้แพ้ โอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ไปเลี้ยงหลานก็สงสารหลานก็ไอออกออกออก โอ้ยังแบบไม่ดื้อไม่อะไรเลย โอ้ยทูนหัวของยายถึงบอกไงพี่น้องเอ้ย อยู่นำหลานมีความสุข 2 อาทิตย์บ่ได้ไปพ้อ ยายบ่สบายก็เลยบ่ไปแบ่งนั่นให้ นะคะ เอาก็สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซี เดี๋ยวสิไปอันนั้น ยังก็วันเกิด เมื่อนั้นอันน่ะ ไอ้วันเกิดลุงใหม่นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็สิไปกินข้าวบ้านลูกสาวเขา ลูกชายเพิ่นนะคะพี่น้อง ตีนฮอลแลนด์พุ้นน่ะ ป้าก็เลย อ่ะ อันก็เลยไปนำเพิ่นหรอก ใจก็บ่อยากไปดอกค่ะ มันอยู่ไกลอะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้หรอก มันมารยาทมันก็ต้องไปนะคะ เพิ่นสิก็ต้องไปฮับพ่อกับแม่อีก โอ้ย ตีรถไป 2 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง 2 ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมงพอดีแต่ละเทื่อน่ะ แต่มันอยู่ไกลคักหลายซุมนี่ นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ ลุงใหม่เพิ่นก็บ่มีผู้ใด เพิ่นก็ฝากชีวิตไว้กับป้าสมนี่ล่ะ <laughs> ต่างคนก็ต่างฝากกันนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ อ่ะ ว่ากันไป เดี๋ยวก็ป้าจะพูดเรื่องข่าวนิดนึงนะคะพี่น้อง เอามาเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะ จังใดก็ทุกคนนะคะ ก็ได้เห็นแล้วเมื่อวานป้าก็ไลฟ์สดลงไปนะคะพี่น้อง บ่แม่นไอ้ลงคลิปไปให้นะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ลงคลิปไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้ายังบ่ว่างนะคะ ป้าก็เจ็บคอ ป้าก็สิเว้านะคะ เรื่องกระแสข่าวนะคะ ไอ้เรื่องไอ้หนุ่มรถไถนะคะ พี่น้องเห็นไหม ป้าเว้าบ่ขาดคำเลย เห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะ แม้นว่าจะคนอื่นเขา เอฟซีก็มาฟ้อง โอ้ นะ อันช่องนั่นช่องนี้ ยูทูบเขาแตกต่าง เขาเห็นต่างกันป้าสมว่าซั่น เขาจะเห็นต่างกันจังใดก็ซ่าง เพราะว่าป้าก็บ่ไปด่าเขาดอกนะคะ ป้าก็เข้าใจว่า พี่ก็อย่างพี่หนูนาเขามาพูดนะคะ อย่างเอฟซีมาฟ้องเนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่เขา เพราะว่ายูทูบเบอร์ทุกคนเขาก็มีคอนเทนต์ของเขาแม่นบ่ค่ะพี่น้อง คอนเทนต์ของเขา ถ้าเกิดอันไหนในทุกคนเนี่ยล่ะ ทุกช่องล่ะ อันไหนบ่มีคอนเทนต์ เขาก็ต้องหาคอนเทนต์อยู่ดี ก็ต้องเข้าใจนะคะ แต่ว่าสำหรับป้านี่ก็บ่ได้เว้าดีเจ้าของหรอก ป้าเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ กูบ่เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนหยัง ถ้ากูบ่ดีกูก็ฟาดแต่ตามตรงนะคะ สิบอกว่าอย่างที่บักอันแคะหมานะคะ บอกว่า มึงมีผู้ใดสิมาอันตักเตือนน่ะแม่ปากแดงได้บ่ โอ้ คันกูสิฟาดกูก็ฟาดได้ กูตักเตือนได้ค่ะ แต่ไปตักเตือนเขาทำไม เขาก็โตแล้วนะคะ กูก็เคยพูดตักเตือนเขาแล้ว เมื่อครั้งนะก่อนๆคลิปนี้นะคะ แต่เราเห็นแล้วล่ะ เอ้ย มันเป็นการที่ว่าตอนนั้นน่ะก็คิดว่า เอ้ย ไอสัตว์หมา ไอแคะเนี่ยมันจะไม่ไปยุ่งเรื่องของเขาไงคะ แต่ไอสัตว์หมาตัวนี้นะคะ มันก็เลยยุ่งกับเรื่องของเขา ป้าก็เลยต้องฟาดไอสัตว์หมาแคะนะคะ เพราะว่าไอหมาขี้เรื้อนตัวนี้มันดุนะคะ หมาขี้เรื้อนเนี่ยมันหมาบ้า น้ำลายไหลไปทางไหนก็บ้าหมด ป้าเลยต้องฟาดแต่ไอสัตว์หมาตัวนี้ บอกแล้วว่าถ้าไอสัตว์ตัวนี้นะคะไปกัดใครเนี่ย กูจะตามกัดมันหมด นะคะ คนอื่นจะมากัดกู กูจะไม่กัดคนอื่นเขา กูจะกัดไอ้สัตว์หมาตัวนี้คนเดียว นี่คือกูจะจองเวรจองกรรมมันค่ะพี่น้อง เพราะว่าอะไรนะคะ เมื่อคืนก็ฝันดีเด้พี่น้อง อันน่ะ เฮาก็ตกใจอยู่เด้ เขาบอกว่าฝันเห็นว่าเจ้าของอันถอดผ้าแล่นกระจ่อนกระจ่อนแม่พี่น้อง อันแล่นเปลือยแม่ละว่าอยู่ที่ทำงาน เบิ่งตำราฝัน บางคนก็บอกว่าระวังเด้อ ก็มีคนจ้องมอง อิจฉาตาร้อน บางคนก็สิว่าได้โชคได้ลาภ บางคนก็หลุดพ้นจั่งซั้นซี้ คือหลายๆอย่าง พอมาดูอีกตำราหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องดีสิมีโชคมีลาภ แล้วก็ผ่านพ้นคนที่อันนั้นอันนี้ก็ให้ระวังเรื่องการเรื่องงาน เพราะว่าผู้ร่วมงานน่ะมันก็จ้องจะนั่นเดี๋ยวนี้ก็มีคนคอยเจาะเฮานะคะ แม้กระทั่งว่าบักกันน่ะลูกหมาเนี่ยมันก็คอยเจาะกูอยู่แล้ว มันอยากได้ค่ะ มันอยากได้เงิน เข้าใจบ่ค่ะ อันนี้ความฝันกูก็บ่ได้เชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์ดอก แต่อย่างน้อยเราฟังไว้ว่าก็ดี แต่มันก็แม่นนะคะ พอเลขหวย ตำราหวยออกมาป๊าด ตรงกับป้าซื้อไว้เลยแหม ป้าซื้อก่อนที่จะฝันเด้ค่ะ พอเปิดมาปั๊บป้าซื้อเลย งวดนี้ป้าซื้อไม่เยอะนะคะพี่น้อง เพราะว่าซื้อมันไม่คุ้มกับเราได้นะคะพี่น้อง ซื้อเยอะเกิน ถ้าซื้อน้อยๆ อ่ะ ถ้ามันจะถูกมันก็ถูกนะคะ ป้าก็เลยซื้อไว้เลยนะคะ งวดนี้โอเค 26 ใบค่ะ งวดตัวก่อนนี้ โอ้โห 100 กว่าใบ 200 กว่าใบ 180 ใบ โอ้โห ไม่ไหวค่ะพี่น้อง แล้วเราไม่ถูก แล้วก็บางทีมันถูกนะ มันก็ถูกน้อยไม่คุ้มนะคะ เราก็ไม่อย่าเชื่อจนแบบว่าอย่างมงายเกินไปนะคะพี่น้อง อ่ะ ป้าพูดต่อนะคะ ในเรื่องจุดนี้ป้าก็เลยพูดให้ฟังว่าอย่างไอ้หมาแคะเนี่ยมันเลวจริงๆนะคะ มันบอกว่า โอ้ จะมีใครออกมานั่งสั่งสอนออกมาตักเตือนเขาได้ไหม เห็นไหมคะ แล้วอ่ะตัวมันเองอ่ะมึงยังไม่มีให้คนอื่นมาตักเตือนมึงได้เลยไอ้ควายว่ามึงทำเลวขนาดไหนนะคะ เลวกว่าคนอื่นขนาดไหน มึงสถุนมึงต่ำ มึงออกไปนั่งด่าเขา สื่อสารพัดใส่ร้ายป้ายสี อย่าลืมบอกว่ามึงมีบาดแผลนะคะ กูจะฝากมึงเอาไว้ว่าการที่วันนี้ดูข่าวนะคะพี่น้อง ไอ้แคะมึงมาดูกูซะนะ ไอ้สัตว์เล็ก ไอ้พวกไอ้นักข่าวตกอับเนี่ยนะคะ ไอ้พวกสัตว์หมาเนี่ย พวกมึงจูงกันด้วยกันเนี่ย การที่เปิดบริจาคมันผิดนะคะ ผิด พรบ. และก็เป็นการที่วันนี้ก็ไม่ได้ว่าเอาเรื่องพี่อุ๊บมาพูดหรอกนะคะ เป็นข่าวเรื่องพี่อุ๊บ วันนี้ก็สงสารพี่อุ๊บนะคะ ก็ให้กำลังใจสิ่งทำที่ดี แต่อย่างน้อยพี่อุ๊บเนี่ยโดนฟ้องร้องในการที่บอกว่าเปิดบริจาคนะคะ โดยเอาอะไรนะ เอารูปอะไปห้อย แล้วก็หาว่าเขาเปิดบริจาค แต่ว่าเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยบัญชีอะไม่มีของพี่อุ๊บนะคะ แต่เขาเอารูปไปอะเพื่อจะช่วยเหลือไปโพสต์เฉยๆก็ผิดค่ะนะคะ อันนี้ก็ถึงบอกว่าก็ให้กำลังใจพี่อุ๊บนะคะ แกก็ทำดีมาตลอด ช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ลงเอยด้วยดี ลุงเขาก็ยกอโหสิกรรมให้นะคะ ก็ถือว่าพี่อุ๊บแกแบบน้ำตาร่วงเลยนะคะ ออกรายการเมื่อเช้าป้าเลยดู นี่คือเป็นสิ่งที่ไอสัตว์เดรัจฉาน ไอพวกแคะเนี่ยนะคะ เป็นขบวนการ เดี๋ยวจะต้องโดนตรวจสอบนะคะ ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบ เพราะว่าไอจูงจมูกเนี่ยนะคะ ไอนักข่าวตกอับเนี่ยนะคะ ไปหาไอหนุ่มรถไถเนี่ย มันมีบาดแผลนะคะ พวกสองผัวเมียมันหาแดกกับอมวัดนะคะ ทำไมเขาถึงบอกหนีคดีความอยู่ตอนนี้ ถึงบอกไงมันจะจูงนะคะ ไอหนุ่มรถไถเนี่ยนะคะ หน้าโง่ แล้วก็เพื่ออะไร พอได้เงินปั๊บมันจะดึงอ่ะ ก็เอาไปอยู่ฝั่งนะคะ ฝั่งลาวเนี่ยนะคะ ฝั่งโขง เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ มันก็เพื่อเป็นการเดี๋ยวมันก็ถีบทิ้ง เพราะว่าได้ผลประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีนะคะผลประโยชน์ในการที่จะทำมาหาแดกอะไรก็ต้องเป็นมิจฉาชีพพากันหาหลอกแดกไปเรื่อยๆเกาะกระแสคนไหนคลิปอันนั้นอันนี้นะคะเพราะว่าอันนี้แหละเขาก็FC เขาก็เป็นห่วงนะคะไม่ใช่ว่าอะไรป้าก็ไม่ได้เกลียดเขานะไอ้หนุ่มรถไถก็ว่าแต่มันโง่นะคะครูก็เตือนแล้วว่ายังไงนะคะยังไงผัวเมียกันลูกกันอะยังวันคนเรามันต้องกลับมาถ้าตัวเองผิดนะคะถ้าตัวเองผิดตัวเองยอมรับตัวเองผิดแล้วอะตัวเองต้องยอมรับนะคะไม่ใช่ว่าไปทำประชดแล้วนู้นนี่มีเสียกับเสียนะคะกูทำไมยืนยันว่าฝ่ายหญิงเขาต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะแน่นอนนะคะก็บอกแล้วว่านี่คือการที่ยิ่งไปคบพวกมิจฉาชีพพวกเร็วๆแบบนี้นะคะยิ่งจะได้คดีความแล้วก็อาจจะมีคดีความติดมาบอกอ้าวไปสมคบไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพมันมีบาดแผลอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าก็ฝากถึงนะคะไอ้หนุ่มรถไถเนี่ยนะคะก็เป็นห่วงนะคะให้รู้จักฉลาดมั่งไม่ได้โง่แต่อย่างน้อยถามคนที่เขาบริสุทธิ์คนที่เขาอยู่ใกล้ชิดนะยังไงพี่น้องตัวเองคนไหนที่เขานะคะ นะอ่านออกเขียนได้นะคะอันนี้เขาพอนั่นก็ปรึกษาเขาหน่อยนะคะอย่างน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหกูตัวเองอวดเก่งเพราะว่าเป็นบัตเตอร์ไฟแล้วเนี่ยนะคะอยากจะไป อันล้านลาที่ไหนเนี่ยนะคะมันก็อันลำบากนะตัวเองไม่มีเงินนะคะอีกหน่อยน่าจะส่งรถได้ไหมเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะผ่อนนั่นผ่อนนี่ไหมคะน้ำค่าไฟเรือนู่นอันนี้มันก็ต้องมีก็จะต้องออกมานั่งบีบน้ำตาร้องไห้ขอทานอีกแต่ละตัวมันก็ขอทานเนี่ยเพราะอะไรเพราะไอ้หมาแคะมันสอนเข้าใจไหมคะมันสอนคือกันกับพี่น้องนี่แหละขึ้นแบบเนี้ยเพราะพวกนี้มันเลวด้วยกันมันก็เลยต้องดึงคนไปเลวด้วยกันลงนรกด้วยกันถึงบอกว่าสัตว์เดรัจฉานทุกนี้นะคะปล่อยไม่ได้นะคะไอสัตว์ตัวนี้นะคะไอสัตว์เตี้ยไอแคะนะคะไอควายนะคะโดนกระแสหนักเลยตอนนี้ก็บอกว่าอุ้ยเนี่ย FC เขาไม่เอาแล้วเขาถอนออกมาเขาไม่เอาไอสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเมื่อเป็นนั่งด่ามึงบอกว่ามึงไม่เคยก้าวก่ายนะคะอันชีวิตคนอื่นเขาไอสัตว์มึงเอาอะไรมาเห่ามึงเอาอะไรมาพูด มึงนั่งก้าวก่ายทุกช่อง อีสัตว์นี่มึงไม่เคยก้าวก่ายมึงไปเข้าก่ายการยั้งล้างหย่าของเขา มึงไปก้าวก่ายแม่งกับบนเตียง อ่ะก้าวก่ายทุกอย่างใต้หนอแตดของเขามึงว่าไอ้สารเลวอย่างมึงน่ะมึงจะไม่ตักน้ำฉลกชะโงกดูเงาตัวเอง อีสัตว์หมาถ้าเกิดเมียมึงไปหาไปคบชูเนี่ยนะเมียมึงไปหาเย็ดมาเนี่ยมึงจะไปมึงยอมไหมมึงยอมให้เมียไหมถ้ามึงยอมบอกกูไม่เมียกูเอาไพ่เราไปสีโลดให้มันบังคับแล้วไปหาเงินเป็นกะหรี่ขายเฮียดีกว่านะแล้วมึงก็ขายตูดไงต่างคนต่างเฮี้ยด้วยกันเนี่ยพวกมึงถึงอยู่ด้วยกันได้กูถึงบอกไงว่ามึงอย่าไปเปรียบเทียบตัวมึงเร็วๆของมึงอะไปให้กับเขาแม่ปากแดงเขาไม่ได้สนใจอะไรให้ค่ากับมึงแต่มึงก็ไปนั่งเกาะกระแสเขาตลอดอีสัตว์ไม่ว่าใครมึงนั่งด่ากูทุกวันนั่งด่าคกทุกวันเนี่ยได้รับหมายรัวๆเป็นยังไงคะแล้วสะใจนะคะมึงถึงดิ้นหนักไงคะกูบอกแล้วว่าพวกมึงไม่เชื่อกูก็แล้วไปว่ามันจะยาวไปนู่นถึงปีใหม่บอกแล้วนะคะขึ้นศาลวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะมันเป็นของอินนะเขาของอินุมยานจ้า FC บอกทุเรียนเน่าเป็นใครมึงก็ไปถามแต่แม่อีพีสาวมันนะอีผีปอบมันก็ลงเฟซสูยุ่นตัวน่ะอีผู้หายไงน่ะนั่นละกะเรียนตกอัพเข้าใจบ่ฝรั่งตกอัพนั่นน่ะ อ บัดนี้พี่น้องเอ้ยนะคะ โอ้ ขายไม่ได้ค่ะ ทุเรียนเน่าเน่าเน่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง เน่าเน่าเฟะ ทำธุรกิจหยังก็บ่ได้ ในเมื่อปากมันเป็นแบบนี้ สถุนมานั่งด่ากู กูบ่เคยไปอันน่ะให้ค่าของพวกมึง มึงก็มานั่งด่ากู พอกูเอ่ยให้หน่อย อู้ย ได้ใจนั่งด่ากูทุกวัน อีสัตว์ยอดวิวไม่มีคนดู โอ้ย ไอหมาแคะมึงก็สนับสนุนมันหน่อย เออ อุตส่าห์มันโยนเศษอาหารให้มึง ไปไหนมาไหนมึงขอทานเนี่ย มันก็โยนให้มึงเพื่ออะไร มันอยากให้ช่องมันเติบโต แต่ช่องมันก็ไม่มีคุณภาพนะคะ ก็พวกเลวด้วยกัน กูจะบอกให้ว่า การที่ไอ้หมาแคะเนี่ยมึงไปบอกว่านิสัยของมึงไม่เคยก้าวก่ายไอ้สัตว์นะคะ มึงไปคิดดูใหม่นะคะ ว่ามึงอ่ะพูดถูกหรือไม่ มึงนี่พูดเอาดีใส่ตัวเอง มึงเลวทรามจริงๆ ไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้ ออกไปนั่งด่าเขาโคตรพ่อโคตรแม่เขาสารพัด แม้กระทั่ง FC มึงก็ยังไม่เว้นนะคะ FC สายบุญมึงก็ด่าหมด อีสัตว์สารเลว คนอย่างมึงอ่ะปากหมาปากสถุนนั่นนรกแดกแบบเนี้ยนะคะ หมาขี้เรื้อนนะ คลานออกมาจากซอกหีซอกหลืบตังไหนก็ไม่รู้นะคะ มันเลวทรามจริงๆ ไอ้เนี่ย ไอ้โง่นะคะ บอกตัวเองฉลาด ฉลาด อีส้วมโง่ มึงฉลาดได้ไง มึงได้หมายรัวๆ กูถามมึงสิ นี่แหละไอ้ที่มึงรับไม่ได้ มึงบอกสิอีสัตว์ กูถามว่ามึง การที่มึงไปเปิดบริจาคเนี่ยนะ เอาเงินเข้าบัญชีอีปาจวดเมียมึงเนี่ย มึงออกมาพูดไหม เอาบัญชีออกมาสิ เดี๋ยวกูจะร้องเรียนนะคะ กูจะบอกไปว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ทางหน่วยงานนะคะ เราก็พี่ทนายเขาก็รู้แล้วนะคะ เดี๋ยวมึงจะโดนตรวจสอบไปอีกนะคะ พวกมึงอ่ะ นี่แหละค่ะ กูจะบอกไว้ว่า เวรกรรมนะคะ ตามสนองมึงนะคะ FC ทุกคนได้รู้จักนะคะ ว่าสัตว์พวกนี้นะคะ ยิ่งคบก็ยิ่งแย่นะ ไอ้พวกแม่ยกทั้งหลายก็โอ้โดนเสี้ยม เพราะอะไรนะคะ ไอ้สัตว์หมาไอ้แคะเนี่ยมันเสี้ยมให้ยูทูบเบอร์หรือพวกไอ้แม่ยกกันนะ สายอันนะยาจกทั้งหลายเนี่ย หลักร้อยเนี่ยแหละคะ ไปเปย์คนนั้นเปย์คนนี้เพื่อเป็นการว่า อุ้ยกูมีน้ำใจนะ กูช่วยช่องนั้นช่องนี้ กูช่วยไอ้หนุ่มรถไถนะเนี่ย ตกอับมาก็เนี่ย เมียไล่ออกมาไม่มีอะไร อีกหน่อยมันก็มากัดกันทีหลัง คอยดูนะ กัดกันทีหลัง ไอ้เหี้ย แล้วยังไงอ่ะ พอเดี๋ยวนี้ออกมานั่งขอโทษยกมือไหว้จะขอทานอีกเหรอ กูถามสิ จะขอทานอีกเหรอ สองครั้งสามครั้งกูว่าน้ำตามึงอะ ความช่วยเหลือมันไม่มีอีกแล้ว เพราะคนเรามันนะฮะ มันเหี้ย กูบอกแล้วอย่าลืมรูดซิปนะฮะ เพราะว่ามึงเปิดซิปแล้วไปหาสีทั้งใดเนี่ย มึงก็ต้องเก็บดีๆ ไม่ใช่เอามาทำคอนเทนต์ โอ้ย โชว์ออฟอันนู้นนี่ เราเข้าปากปั๊บนั่งสันบ่ไป มึงเห็นมั้ย มึงก็เบิ่งบักสังขาร บักนั่งขับรถนำมึงเนี่ย บักตกอับมันนะ มันดูได้ไหมสังขารมันนะ ดูสารรูปมันได้นะ โอ้โห ไอ้พวกยาจกทั้งหลาย กูเห็นแล้วกูสมเพชเวทนาพวกนี้นะคะ มึงราศี มึงบอกกูไม่มีอันจะแดก มึงดูราศีกูก่อนนะคะ กูแก่ป่านนี้จะ 60 แล้วนะ กูยังสวยปิ๊งอยู่เลย คนก็ยังชมกูอีสัตว์นะคะ แต่ละคนโอ้โหนะคะ ขนาดกล้องกูแอ๊บแอ๊บนิดเดียวนะคะ ตัวจริงกูก็สวยนะมึงนะคะ กูสิบอกให้ เออ กูบ่ได้ว่าหน้าซิลิโคนทุกอย่างเด้อค่ะ มึงก็ไอ้หน้าซิลิโคนไอ้สัตว์ทำทุกอย่างนะคะ เออ นะคะ ไอ้ควายนะคะ คนเราไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง มันเป็นของธรรมดา แต่นิสัยเนี่ยนะคะ มันแต่งเนี่ยมันแต่งไม่ได้ค่ะ คือสันดานเลวมันต่ำออกมาเอง คือสันดานของมึงเองนะคะ กูจะบอกมึงให้ อันนี้แหละ เดี๋ยวกูจะมาย้ำมึงอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวกูต้องเดินทางแล้วนะคะ ไอสัตว์นะคะ สารเลว แล้วจำกะโหลกหัวมึงเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามึงไปนั่งด่าถมถุยช่องนั้นช่องนี้ มึงดูตัวเองก่อน ด่าตัวเองเลยไอสัตว์ นั่งด่าตัวเองก็เหมือนอีกะหรี่เนาะ แต่ทุเรียนเน่า เมียฝรั่งนั่นแหละ เออ นั่นแหละ แล้วมันก็นั่งด่าตัวเอง เออ นะคะ มึงก็ shut up เลยดิ Only 5 minutes เออ อีเหี้ยเนี่ยก็แหกปากว่า มึงก็เร่งกูอย่างกูแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว กูไล่ไปอาบน้ำแม่มเพิ่งเซิงชั่วโมง ทำเป็นอยากด่าเมียใส่กล้องด้วยเดี๋ยวนี้ เออ เวลาเนี่ยนั่งหดกูดังไล่ไปอาบน้ำไปแห้งเลย เออ ให้เขาแน่ ให้เขาแน่ <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าย้านเมีย <laughs> เออ นะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าอันลมมาพี่น้อง พายุเข้ามาแฮงแฮง ป้าบ่อยากไปเด้ ป้าปฏิเสธสองเทื่อแล้วเด้ มันก็บ่ได้ บ่ได้ ยังมึงไปน่ะ เออ เอา กูก็ไปเพื่อมารยาทนั่นแหละ ไปก็เท่านั้นแหละ อันนั้นลูกสะใภ้มันนั่นน่ะ นั่งหน้านั่น อันนอแตดอยู่นั่น กูบ่ค่อยมักค่ะพี่น้องนะคะ เฮาซื้อของขวัญให้คนให้ว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดนำคนนะพี่น้องเอ้ย ป้านี่เฮ็ดนำคน แต่ว่าทางใดแต่เขาก็บ่เคยให้หยัง บ่เคยมา อันนั้นนี่นะคะ หน้าก็นั่งแม่ง fucking face อยู่ซั่นล่ะ อีหลี ขนาดพวกมันพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาไม่ชอบนะ แต่เขาก็ต้องไปเอาดูหลานเขา เข้าใจอยู่ค่ะ หลานคนแรกของเขาเนาะ ก็เข้าใจอยู่ เฮาก็ว่าให้หลานไผหลานมันก็ยังว่าล่ะค่ะพี่น้อง เอา ป้าก็จ่มไปจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งซี้ล่ะ ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกัน มันต้องรู้นิสัยกันใช่ไหมคะ เออ จั่งใดเฮาก็อยู่นำกันคือเก่า เพราะไผสิฮู้จักนิสัยกับผัวเมียกัน นอนนำกัน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ ก็เหมือนกับแม่ปากแดงนี่แหละนะคะ คนเฮานอนนำกัน สีนำกัน ท่าใดท่าใด มึงสิไปฮู้จักเขาใด ก็บักสันดานหมานั่นล่ะ อันคนนอกนะคะ เสือกหลายหลาย มึงเห็นบ่คะ พวกมึงไปยุ่งอะไรกับคดีของเขาหย่ากัน กูก็งงค่ะพี่น้อง บ่มีคอนเทนต์ไปขุดคุ้ยของเขามา พอเขาขุดตัวเองออกมาพูดรับไม่ได้ซะไอสัตว์ สยองอะ สยองอีหลีนะคะ พวกขยะสังคมมันรวมหัวกันอย่างนี้แหละค่ะ อ่ะ เอาไว้เป็นบทเรียนละกันพี่น้อง เดี๋ยวป้าก็ค่อยมาไลฟ์สดอีกนะคะ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มด้วยนะคะ ป้าพยายามพักคอนิดนึงนะคะ โอ้โห เมื่อวานเสียงหายหมด วันนี้กินยาก็โอเคอยู่นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเสียงไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอีกนะคะ พี่น้องนะ เจอกันใหม่นะคะ เจอ บ๊ายบายจ้า เลิฟเลิฟทุกคน หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ป้าส้มด้วยนะคะ